เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
อ่า
ปตท.ชวนคุณผู้ชมชวนคุณผู้ฟัง ร่วมเล่นเกมที่มีชื่อว่าคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูกด้วยความเคารพ
ค่ะ
สารภาพ มนุษย์โบราณอย่างหมาแก่ หมาโบราณอ่านมันสิบเที่ยวอ่านมันกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็ยังงงๆดังนั้นยกให้ แมวสาวดีกว่า
เดี๋ยวจะอัปโหลดให้นะคะเป็นกิจกรรมคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูกนะคะอันนี้เป็นเกมนะคะเกมเขาเรียกว่าเป็นเกมเก็บต้นไม้ผ่านมือถือโดยต้นไม้ทุกๆต้นที่ผู้เล่นเก็บได้และดูแลรักษาในเกมทางปตท.เองเขาจะนำไปปลูกจริงในพื้นที่ปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ของปตท.เพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของพวกเราทุกคนนะคะในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่จะเข้ามาช่วยในการดูดซับเรือนกระจกให้กับโลกของเราเพราะว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้ Net Zero ให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะคนที่จะสามารถเล่นเกมได้นะคะกิจกรรมง่ายๆมากเลยเพียงโหลดสแกนแล้วก็เก็บนะคะเมื่อดาวน์โหลดและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มสามารถสแกนหาต้นไม้ซึ่งจะปรากฏอย่างสุ่มอยู่ในพื้นที่ต่างๆโดยมีทั้งชนิดและจำนวนต้นไม้ให้แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่และก็ช่วงเวลาด้วยจากนั้นนะคะคนที่เล่นแล้วโหลดแล้วนะคะจะต้องเก็บต้นไม้เพื่อนำต้นไม้ไปจำลองปลูกและดูแลต่อไปจนต้นนั้นสมบูรณ์หมายถึงดูแลในเกมแล้วก็สามารถร่วมสนุกเก็บต้นไม้ได้ไม่จำกัดจำนวนต้นด้วยจำนวนต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นจากแต่ละคนนะที่เข้าไปสแกนแล้วเก็บนะจะมีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นตามจำนวนต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นและคะแนนสะสมเนี่ยแหละจะนำไปใช้ในการแจกรางวัลตลอดกิจกรรมและรับของรางวัลจากปตท.ที่สำคัญใครสนใจเล่นเกมสนุกแบบนี้นะคะสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือดาวน์โหลดนะคะชื่อเกมที่ใช้ว่าคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูกตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
สรุปเพิ่งเข้าใจ
ค่ะ
สรุปก็คือปตท.เขาใช้ เขาใช้เกมเกมเนี่ยเป็นเครื่องมือในการกระตุ้น สำนึกรัก
ปลูกป่า
รักโลก
พื้นที่สีเขียว
สำนึกรักโลก
Net Zero อืม
ประมาณนั้นโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
เดี๋ยวจะเอามือถือคุณดนัยมาแอบสแกนนะคะช่วยกันปลูกต้นไม้
เข้าใจละเข้าใจละโอเคเอา
วันนี้หมดเวลานะคะเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ